ดีค่ะ วันนี้มนก็จะพาเพื่อนๆมาทำบัวลอยไข่หวานนะคะ มนก็จะ นำฟักทองไปนึ่งนะคะ แล้วก็ มาบดนะคะ แล้วก็จะมาผสมกับแป้งข้าวเหนียวนะคะ แป้งข้าวเหนียวลงไปนะคะ จะนำมาขยำขยำให้เข้ากับฟักทองนะคะ ย้ำแบบนี้ไปเรื่อยๆจน เอ่อ เข้ากันดีนะคะ จนแป้งเหนียวนะคะ ใส่น้ำกะทิลงไปนะคะ ค่อยๆหยอดลงไปนะคะ แล้วก็ นวดแป้งให้เข้ากันนะคะ ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนแป้งเข้ากันดีนะคะ แป้งของมนก็เข้ากันดีเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้นะคะ แล้วก็ปิดแรปไว้เพื่อไม่ให้แป้งแห้งนะคะ วันนี้มนใช้เป็นฟักทองนะคะ ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่อยากใช้เผือกหรือมันเทศก็ได้นะคะ แต่ว่ามนจะใช้เป็นฟักทองแทนนะคะ ส่วนสีเขียวอ่อนแบบนี้มนก็จะใช้สี ของตัวนี้นะคะ มนจะแบ่งแป้งฟักทองอันนี้ออกมา แล้วก็มาผสมกับสีน้ำเงินนะคะ ผสมแล้วก็จะได้ เป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ แป้งของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ มนก็จะเอาแป้งที่เราลวกใส่ลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่ไข่ลงไปทีละฟองนะคะ ใช้ไฟปานกลางเพื่อไม่ให้น้ำกะทิของเราแตกมันนะคะ บัวลอยไข่หวานของมนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้มนด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ